ไขข้อข้องใจเดือนเมษายน 63 นี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องชำระเงินอย่างไร บางข่าวใช้ไฟฟรี ไม่ว่ากี่หน่วยก็ตาม บางข่าว 150 หน่วย อย่างนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำท่านผู้ชมนะครับ ว่าเราควรทำอย่างไรดีกับสถานการณ์ข่าวที่ไม่แน่นอน และมีความขัดแย้งของข่าวกันแบบนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับว่า จากการที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ แจ้งไว้นะครับว่า ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 21 เมษายน 63 ให้การไฟฟ้าช่วยเหลือประชาชนผู้ใช้ไฟนะครับ โดยนะครับการไฟฟ้าแจ้งว่านะครับ แจ้งแนวทางการชำระค่าไฟเดือนเมษายน 63 ดังนี้ 1. ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าอยู่อาศัย ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน 5 แอมป์ประเภท 1.1.1 ไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าตามใบแจ้งไฟฟ้าเดือนเมษายน 63 นะครับ ข้อที่ 1 นี้นะครับ หลายคนมีข้อสงสัยว่า สามารถใช้ไฟฟรีโดยไม่จำกัดหน่วย เช่น 150 หน่วยจริงหรือไม่นะครับ บางคนก็ว่าฟรี บางคนก็ว่าไม่ฟรี ตามการแปลความหมายไปนะครับ ส่วนข้อ 2 นะครับ จะเป็นประเภทไฟฟ้านะครับ ที่อยู่อาศัยที่มีติดตั้งมิเตอร์เกิน 5 แอมป์นะครับ ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะทำการปรับปรุงค่าไฟฟ้าตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ โดยสามารถชำระค่าไฟได้ตั้งแต่วันพฤหัสที่ 30 เมษายน 63 เป็นต้นไปนะครับ พอเวลาต่อมานะครับ Facebook ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Pea นะครับ ก็ได้โพสต์ แจ้งประเภทผู้ใช้ไฟฟ้า 1.1.1 และ 1.1.2 ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ปรากฏว่ามีการแจ้งแถลงออกมานะครับว่าผู้ที่ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัย 1.1.1 คือผู้ที่ใช้ไฟฟ้าที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน 5 แอมป์และมีหน่วยการใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 150 หน่วยต่อเดือน ส่วนผู้ที่ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยประเภท 1.1.2 คือผู้ที่ใช้ไฟฟ้าที่ติดตั้งมิเตอร์เกิน 5 แอมป์ขึ้นไป และผู้ที่ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยประเภท 1.1.1 ที่มียอดการใช้ไฟฟ้าเกิน 150 หน่วยติดต่อกัน 3 เดือนนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมผู้ใช้ไฟทุกท่านนะครับ รวมทั้งกระผมด้วยนะครับ ก็จะมีความงงงวยเลยทีเดียวนะครับว่าสรุปแล้วเราต้องจ่ายเท่าไหร่อย่างไรนะครับ ผมเลยทำคลิปแนะนำนะครับ การโหลดแอปพลิเคชันของการไฟฟ้าไว้มาใช้งานเพื่อดูค่าไฟที่แท้จริงกันเลยนะครับ ซึ่งผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม พอผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ กรอกมิเตอร์ของบ้านผมเข้าไปนะครับ แล้วตรวจสอบดูนะครับ ปรากฏว่านะครับ ผมใช้ไฟเกิน 150 หน่วยนะครับในเดือนเมษายน 63 นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ แต่ค่าไฟที่เรียกเก็บมาก็คือ 848 บาทจุด66 สตางค์นะครับ แต่ท่านผู้ชมเห็นด้านบนสุดไหมครับว่าวันที่ครบกำหนดของเดือนไม่มีนะครับสถานะการใช้งานปกตินะครับ รวมถึงยอดรวมที่ต้องชำระนะครับ ขึ้นว่า 0 บาทนะครับท่านผู้ชม ในส่วนนี้นะครับผมคิดว่านะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ รวมถึงนะครับการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ต้องการให้เรานะครับดาวน์โหลดแอปเข้ามานะครับ เพื่อดูยอดใช้จ่ายที่แท้จริงของค่าไฟนะครับ และประกาศออกมานะครับว่าให้เช็คค่าไฟฟ้าอีกทีหนึ่งในสิ้นเดือนนี้นั่นก็คือ 30 เมษายนนะครับ ผมคิดว่าใน 30 เมษายนนี้ก็จะได้คำตอบนะครับว่าเราต้องจ่ายไฟเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราควรยึดยอดที่อยู่ในแอปพลิเคชันมากกว่านะครับ ตอนนี้ที่จะแนะนำได้ก็คือ ไม่ต้องชำระค่าไฟนะครับ รอการปรับยอดที่แท้จริง จากการไฟฟ้าวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่ายอดที่ใช้จริงนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งกระผมก็จะทำคลิปแนะนำท่านผู้ชมต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สรุปก็คือท่านผู้ชมนะครับยังไม่ต้องจ่ายค่าไฟในเดือนเมษายน 63 นะครับ แต่ถ้าหากจ่ายไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ การไฟฟ้าจะคืนเงินให้ในรอบบิลถัดๆไปนะครับ ส่วนที่ว่า 150 หน่วยฟรีจริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวคำตอบก็จะรู้แล้วครับท่านผู้ชม สิ้นเดือนนี้นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ กับผม Mainy Channel นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ